ดีค่ะ เปิดรายการกันแบบนี้เลย ปกติเขาจะไปเปิดกันที่ไหนนะ ที่ห้องแต่งตัวข้างนอกเนาะ วันนี้ก็พบกับวุ่นวายสไตล์ วาย เอ็น แบบเทพิเศษเธอ จะพามาดูแบบเบื้องหลังแฟนมีตของใครบางคน อยากจะให้กล้องมาซูมดูเองว่าใครบางคนคนนี้คือใคร ใกล้ๆเลย ไฮค่ะเอ็ดเวิร์ด
ไกลเกิน
เฮ้ย <laughs> ทำอะไรอ่ะ
ฟันน้ำนมหลุด
ไหน ฟันน้ำนมชีหลุด
ฟันน้ำนมหลุดฟันกรรมพันธุ์
อื มเธอทำอะไรอ่ะ
กรรมพันธุ์ผมเป็นแบบนี้
ใช่หรอ เธอเป็นเท่าทารกหรอ วันนี้เธอเป็นอะไรคุณยุ่นเธอแต่งตัวเป็นอะไร
แวมไพร์
ใช่หรอ ฉันก็ว่าทำไมวันนี้เธอหล่อแปลกๆ
ล่า จริงวะเนี่ย
แต่ทำไมแวมไพร์เขาแต่งตัวทันสมัยจังอะ
นี่เล็บเขามาใส่สูทแล้วนะ
ใช่หรอเล็บเขาเป็นใครห้ามดูนะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
อ๋อ
เล็บเขาเป็นใคร
เอส
เอสอะไร
เอสโปกลาง
อืมไม่เอ็ดและลอเรนวอเรนค่ะเพราะเราคู่สามีภรรยาล่าผีนะคะ ก็ยังไม่จบเนาะกับฟันอะดูดูภูมิใจแหละ ดูภูมิใจแหละเนาะอุ๊ยคุณยุ่นมันติดลิปสติกหมดแล้วเธอดูนะเนี่ย
เอ้าฟันเรามีเลือดไงมันมีเลือด
ไม่มันเหมือนลิปสติกไฟ <laughs> แต่ก็คือตั้งแต่ถ่ายมายังไม่ได้ลุคคุณยุ่นที่แบบหล่อๆเนี่ยก็คือไหนยืนก้มไหนยืนใส่ฟันนู่นนี่นั่น จนตอนนี้ผมพังแล้วช่างก็มาจับอีกแล้วเออเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูละกันเนาะว่าแต่ก็พูดไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วเนาะว่าเนี่ยมันแบบเป็นงานแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกของคุณยุ่นยังไงก็รอติดตามนะจ๊ะวันนี้มีสองลุคพูดได้แค่นี้รอดูเลยเจอเลยจ้า
อ๋อเป็นเลย
จบแล้ว ปิดไม่ถ่าย จบแล้วมาดามเปียดื้อเขาสั่งค่ะ ก็คือ ถอดฟันมาให้ฉัน เห็นฟันเมื่อกี้ไหม แล้วก็ถอดไปให้ฉันอย่างเงี้ย ฉันต้องรู้สึกไงอะ ช่วยด้วย ฟันร่วงหายไปแล้ว เมื่อกี้ฉันเอาไปวางไว้บนนู้นแล้วชีก็มาแล้วชีก็ปักฟันร่วงหมดเลย
ไม่เห็นว่าอยู่บนนี้
แล้วเอ็ดเวิร์ดทำไมต้องวีนเลยขนาดนั้นน่ะ
ชาโด
หล่อมาก
เป็นรุด
เป็นอะไรนะ
เป็นรุด
เป็นลุกเหรอ
ใช่ไหมอันนี้ไว้บัตรขายงาน
ได้ อันนี้เดี๋ยวให้พี่เฟรมถ่ายเผื่อไว้ที่หลังก็ได้มั้ง
ใช่ เนี่ย ถ่ายเลย
ถ่ายเลย
ว่าประมาณเนี้ย
อันนี้ก็ได้ อันนี้เอาไปทำแบบโปสเตอร์ใหญ่ถ้า feel นี้
มันก็ใหญ่ใช่
อืม อันนี้ไว้ทำบัตรหรือว่าแบบกระจุกกระจิกอะไรอย่างนั้นก็ได้ ถ่ายเผื่อไว้เยอะๆเลยนะชุดนี้
เผื่อไว้เยอะๆไงต้องเอามาลองว่าเอ้ยนี่เหมาะไหม
ใช่คุณโยน
แต่ท่าจริงๆของยุ่นเป็นท่าไหน ที่ที่ไม่ใช่ตามรู้
<laughs> เอ็ดเวิร์ดมันไม่ได้สิ
น่าจริง
เราก็ต้องมารอดูด้วยนะว่างานเนี้ยใครจะได้เป็นเบลล่าเธอ เห็นว่าแบบผู้เข้าชิงเยอะเลยเหรอคุณโยน
นะครับ
เห็นว่างานนี้แบบผู้เข้าชิงเยอะเลยเหรอคนที่จะได้เป็นเบลล่า
ใช่
เฮ้ยคนที่เป็นเบลล่าต้องเป็นฉันแน่นอน
ถูกต้น
เมื่อกี้ขี้มือพี่พิมพ์
ว่าเรามาเก็บเก็บ
ไม่เป็นไร เราคนกันเอง ดีขึ้นไหม
ขอกาวตาช้างหน่อยค่ะ
ไอ้ก่อน ชุดอลังค่อยเที่ยวใหญ่นะแบบ
ใช่ชุดนั้นเราค่อยเคี้ยวใหญ่
นี่หลุดอีกแล้ว
บัลลังก์เหรอ
หลุดอีกแล้ว
production พันล้านยืนต่อเกี้ยวต้องยืนพัดนี่ หลุดปะ
ต่อเองยังไงอะ อะไรมั้ง
เหมือนจะหลุดปะ เดี๋ยวลอง
ไม่กล้าเลย ไม่กล้าเลย
ไม่หลุดแล้ว
ใจเขาละ
เออไม่เหมือนลูกแมวแล้วเนาะ
เขาผ่านตลอดนะ ก็ให้มัน
ก็บอกแล้วว่าคลิปเนี้ยไม่ได้ชื่อวุ่นวายสไตล์เอ็นนะวุ่นวายสไตล์แม่เปียเดอร์
สวัสดีค่ะ
วุ่นวายสไตล์แม่เปียเดอร์
สวัสดีค่ะ
เออ
เข้าทุกซีน
และ signature ของรายการเราก็คือว่าไม่ว่าจะพิธีกรหรือใครก็ตามแต่เดินตัดกล้อง
เออ
เออนะแม่เนาะ
ใช่
โอเค
โอ้ยยาวจังเลย
<laughs>
ฟันฟันฟันหมาเลยเนี่ย
ยังไงนะ
ฟันหมา
ไม่ใช่พันหมาเอ็ดเวิร์ดมันต้องมันต้องหุบปากก่อนมันถึงจะพอดีเนี่ยดีแล้วเธอคิดมาก
เห็นไหมมันหมาเหรอ
เออ
นี่ใส่เผื่อใครเนี่ย
เธอคิดมาก
เฮ้ยลอกอะไรเลย
ฉันจะดู feel ทำงานเด้อ
ไว้ไว้
เออ feel ทำงานเด้อ
แม่ต้องเข้าทุกซีนอยู่แล้วไง
โอเคก็คือดูเทปต้องมีแม่อยู่แล้วเห็นเวลาบอกแล้ว
เออ
ได้ไหม
ไหนดูสิเอ็ดเวิร์ด เฮ้ย
เออ
เออ
แต่สรุปดูไม่ออกนะเพราะว่านี่ต้องรอ
โอ้ยน่ากลัวเอ็ดเวิร์ด
เออประมาณนี้สวยแล้ว
มันแข็งมาแข็งเนาะ โอเคเดี๋ยวให้ <laughs> ให้เอ็ดเวิร์ดไปทำงานก่อนนะคะ
ยังไงให้มันไม่แปลกดีนะ
ไหนอันเนี้ยไม่แปลกเอ็ดเวิร์ด
ไม่เหรอหุบปากให้มันไม่แปลก
ยังไม่ชิน
ใช่มันไม่แปลกเท่พี่ยุ่นจริงๆให้บอกว่าเท่ก็คือเท่
มันต้องอ้าปากนิดนึงนะหุบปากไม่ได้
ใช่ อืม
เออ เลือด แล้วก็ใส่อันเดียวอันเดียว
ก็คือวันเนี้ยเดี๋ยวเรามาพูดกันแบบดีๆอีกรอบนึงก็คือว่า <laughs> เราจะมาถ่ายโปสเตอร์แฟนมีตเดี่ยวของคุณยุ่นเนาะเป็นแฟนมีตเดี่ยวครั้งแรกในคอนเซปต์ A Thousand Year Love ก็คือว่าโปรเจกต์เนี้ยคือเหมือนกับว่าพี่ยูแล้วก็ทางค่ายก็ตั้งใจทำให้แบบในวันเกิดของนางแหละอะไรประมาณนี้เจอกันเลยในคอนเซปต์ A Thousand Year Love นะคะใครจะโดนคุณยุ่นกัดคอเนี่ยก็ต้องรอดูนะคะเจอเลยเข้ามาเนี่ยอ้ายไหนอ้ายไหนเก่งนัก อ้ายเก่ง
เจออีกแล้วเจออีกแล้วคอนเทนต์ช่างใหญ่
ไม่รู้ไหมใครใครที่เจอทุกเทปมีเยเปียเจอทุกเทปพี่ตูนเจอทุกเทปสองคนยังไม่พลาดเลยจากเทปที่ on ไปที่ดิฉันเป็นพิธีกรอ่ะโอเคเดี๋ยวจะให้โปรดิวเซอร์แล้วก็ตากล้องเนี่ยแบบเอ้ยไปเก็บพงเก็บภาพอะไรอย่างงี้อุ้ยแล้วเธอคิดดูดิว่าคอนเซปต์แฟนมีตครั้งเนี้ยมันจะขนาดไหนฉันฉันอยากแบบอยากให้ถึงวันมีตด้วยไวอ่ะเธอไปรอดูละกันเนาะเดี๋ยวให้พาไปดูคุณยุ่นถ่ายว่าจะแบบหล่อขนาดไหนนะวันนี้มีสองลุคเจอเลยไปเลยไปเลย ก็คือเข้าสู่ช่วงแบบชุดที่สองแล้วเธออาจจะพาไปดูมาจัง เป็นไง เป็นไงหล่อไหมถือกุหลาบด้วย
เขามีดอกกุหลาบด้วยนะ
ฉันมีกุหลาบขาวฉันมีกุหลาบแดง เป็นชุดแบบชุดธีมแบบเจ้าชายแบบเป็นแวมไพร์อะไรอย่างเงี้ยเธอ
เจอเขาอีกแล้วอะเจอเขาอีก
เจอคนไหน ก็บอกแล้วเขาติดทุกเทปเธอมามาดู เขาติดทุกเทป ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าถ้าหน้าคุณยุ่นแต่งไม่ดีทำผมไม่ดีด่าคนนี้ได้เลยจ้า
ค่ะแต่ไม่มีทางค่ะเพราะว่าไม่ได้เปิดอ่านค่ะ
อืม เออ เป็นการหลบหนีแฟนคลับได้ดีค่ะแม่ก็คือ ไม่เปิดอ่านข้อความนะจ๊ะอ่ะโอเค
ไม่เปิดใช่
อ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องไปถ่ายเก็บละกันเนาะ
ใช่
อ่ะตามนี้เจอกัน
ตามนี้เจอกันค่ะ
เจอเลย
เจอกันค่ะ
อืม
เจอกันค่ะ
แปลกๆเนาะแต่ละคนนะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าตัวเนาะเดี๋ยวคุณยุ่นเธอมานี่เธอจะไปอยู่หลังกล้องทำไม <laughs> มานี่ อ่ะอันนี้ก็คือเจ้าของแฟนมีตของเรานะคะ ก็คือคุณยุ่นนั่นเอง
นี่เป็นครั้งแรกที่จัดแฟนมีตก็เต็มที่ฮะเต็มที่สุดนี่ก็เป็นธีมแบบว่าดุดุเลือดเลือดนิดนึงเดี๋ยวไปดูว่าชื่อธีมอะไรนะฮะผมจะทำเต็มที่ให้เหงื่อกระเด็นไปเลยเนี่ย
แต่บอกเลยว่า <laughs> อย่างที่คุณยุ่นบอกว่าอยากเข้าถึงแฟนคลับได้ทุกๆคนอยาก service ให้ได้ครบทุกคน
ใช่แล้วผมก็ช่วยออกแบบพวกโปสเตอ
ประมาณนี้เนาะ อ่าคืองานเนี้ย
ร์ เสื้ออะไรด้วยนะ
คืองานเนี้ยคุณยุ่นคือแบบทุ่มมากๆจริงๆนะคือคุณยุ่นนะมาช่วยทีมงานเนี่ยดูทุกๆอย่างเองเลย และล่าสุดจะบอกให้ว่า Exclusive มากๆ เสื้อเนี่ยคุณยุ่นเป็นคนออกแบบนะจ๊ะ อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูเนาะว่าเสื้อจะเป็นแบบไหนอะไรยังไง ก็ต้องรอดูแต่บอกว่าคุณยุ่นน่ะตั้งใจทำมากๆนะคะ
ครับ
ยังไงก็วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่เข้ามาดูนะคะ ก็อย่าลืมกดหัวใจนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้กับช่อง YouTube Y Entertainment ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย